พอเข้ามาในสวนแตงเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยคือคนใช้ล้อ GIANT เยอะมากเพียบเลยอ่ะดูกระบะคอกนู่น XL1 เพลาลอยขอบ15 GIANT XL3 ครับทุกคนนี่รองรับน้ำหนักได้วงละ2ตัน5เท่ากับ GIANT XL7 นะทำไมมี GIANT ตั้ง3วงเลยอ่ะ
คือชอบในใจเอ็นไงก็เลยว่าไปสำโรงก็ใช้เอ็นครับ
แล้วก็ร้านรับประกันให้ 10 ปี
โครงสร้างใช่ GIANT รับประกันโครงสร้าง10 ปีฝากไว้ด้วยนะครับ GIANT ทุกรุ่นเลยสวัสดีแฟนเพจ Lenso and ไทยและพี่ๆชาวกระบะบรรทุกหนักครับวันนี้เราอยู่กันในสวนแตงครับวันนี้เราเจอผู้ใช้จริง
สวัสดีครับ
GIANT XL7 แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมปุ้ยครับ
พี่ปุ้ยวันนี้มาพาอยู่ไปทำอะไรเนี่ยพี่โอ้โห
พามาดูไร่แตงครับ อันนี้คือแตงโมครับที่เราคัดแล้วที่เขาเรียกว่าแตงเกรดเอครับ
อ๋อแตงเกรด A
ทำส่งตลาด
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าลูกไหนใช้ได้ไม่ได้
มันมีเสียงของเขาครับ ว่าเสียงแบบไหนอะไรยังไงมันจะต้องใช้ได้
มีวิธีบอกไหมสอนอยู่นิดนึงมา
ได้ครับ
อุ้ย feel แบบ real ๆเลยอะทุกคน
เอาลูกใหญ่ๆเลยนะเนี่ยครับ
ได้พี่
อันเนี้ยคือแตงเกรดเอครับ แดงแน่นอน
เสียงมันจะเป็นไงพี่อย่างนี้
ใช่ครับ เสียงมันจะ
ป๊อกป๊อกอะ
ใช่ครับ มันจะเสียงมันจะบ่งบอกเลยครับว่าแตงพื้นดี แตงเสียงดีครับ
แล้วถ้าอีกเกรดหนึ่งอะ
เกรดหนึ่งก็คือแตงที่เขาเรียกกันแตงปัดนะครับ เสียงมันจะแบบนี้ครับ
อ๋อ
เสียงมันจะไม่เหมือนกันครับ
ไอตัวเนี้ยเสียงเกรด A มันจะใสกว่า
ใช่ครับเสียงมัน
อ๋อ
จะป้องกว่า
โหนี่กว่าจะได้แตงโมกันเนี่ยวันหนึ่งต้องใช้เวลาเท่าไหร่พี่
ทั้งวันนะครับ
ทั้งวัน
ครับผมพอจะได้มา
แล้วเราต้องมาอยู่ที่นี่กี่โมง
ก็ 6 โมงเช้าครับ
6 โมงเช้า
เลิกก็ประมาณ ตอนนี้แดดร้อนๆก็ประมาณบ่าย 2
อย่างนี้เราต้องขนไปส่งที่ไหนพี่
วันนี้ผมไปชลบุรีครับ
ไหนพาไปดูรถที่ใช้ขนแตงหน่อยพี่โอ้โหจอดเด่นอยู่นี่เลยนะ
ครับผม
มาขับรีโวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยพี่
ได้ปีแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้ว
ครับผม
ทำอะไรไปบ้างครับคันนี้
อันนี้เครื่องเดิมๆครับ จัดทรงก็มี XL7 คู่หนึ่ง
แล้วสีไม่เหมือนใครด้วยนะ
ใช่ครับ ผมว่ามันสวยดี
ทำไมถึงเลือกใช้ XL7 ครับ
รับน้ำหนักได้ดีกว่าด้วย แล้วก็ระบายร้อนได้เร็วกว่า ระยะทางที่เราวิ่งมันก็200 กว่าโลทุกวัน
จอดพักบ่อยไหมครับ
ตั้งแต่ผมใส่ XL7 มาผมไม่เคยจอดเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นขอบ15 กว้าง 7.5 นะครับออฟเซ็ตลบ40เฮ้ยสีนี้สวยอะเวลาแบบใส่กับรถสีขาว
ใช่ครับ รถผมรั้วเลส
มันดูแบบคีนๆแอบแพงๆนิดนึงนะ
นะครับ ไม่เหมือนคนอื่นครับ
แล้วช่วงล่างทำอะไรบ้างครับ
ช่วงล่างก็มีแหนบ10 ล้อย่อ 100%อู่ตะทอมคอลอยครับ
เพลาอะไรอะ
เผา L30
เพลา L30 ไหนไหนขอก้มดูหน่อยพี่
แหนบ10 ล้อ 5 แผ่น
อันนี้เซตเนี้ยมันรองรับได้สูงสุดกี่ตันนี่
5 ตันกว่าครับ
5 ตันกว่า
ครับผม แต่เราเข็นอยู่แค่4 ตัน 2 4 ตัน 4 ตัน 2 ไม่เกิน
เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้เลยว่าแตงโมเนี่ย4 ตันกว่าเต็มระบบเลยวะเนี่ย
ความสูงเต็มคอกครับ
คอกหลังนี้เท่าไหร่ครับ
35,000ครับ
35,000 รวมกับช่วงล่างเท่าไหร่
รวมๆแล้วก็เกือบแสนนะครับ
เกือบแสน
ครับผม
เซตนี้ก็คือวิ่งงานได้เลย
ใช่ครับ
ใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับแต่ว่า
ภายในไม่ได้แต่งอะไรเลย
ไม่ได้แต่งอะไรครับ
ใช้งานจริงๆอ่ะ
ทำทรงอย่างเดียวครับ
อ๋อทำทรงอย่างเดียว
ครับผม
ไปเดี๋ยวให้พี่ปุ้ยพาไปดูหน่อยว่าวันหนึ่งพี่ปุ้ยต้องทำอะไรบ้าง
ได้ครับ
พอเข้ามาในสวนแตงเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยคือคนใช้ล้อ Giant เยอะมากไม่ใช่ Giant XL7 นะคือ Giant รุ่นอื่นๆก่อนหน้าแล้วเราก็เพิ่งมาเจอคันนี้เป็น Giant XL7 คันแรก ไปพี่ปุ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยเพียบเลยอ่ะดูกระบะคอกนู่น XL1 เพลาลอยขอบ15แล้วเราก็เจอผู้ใช้จริงอีกหนึ่งคนนะครับผมชื่อเล่นชื่อ
ตึงครับ
พี่ตึงพี่ตึงใช้งาน
ครับผม
Giant มาเป็นไงบ้างครับ
โอ้ใช้ดีครับบรรทุกมา2 ปีแล้ว
บรรทุกทีกี่ตัน
ตอนนี้ก็4 ตัน 3
ใช้งานมาเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคฮะไม่มีคำว่าร้าวแตกอะไรไม่มี
ไม่มีแตกไม่มีร้าว
ระบายความร้อนใช้ได้เลยเพราะว่า จับหัวเพลาดูเวลาเราวิ่งนานๆแล้วร้านรับประกันให้10
ครับ
ปี
โครงสร้างใช่ Giant รับประกันโครงสร้าง10 ปีฝากไว้ด้วยนะครับ Giant ทุกรุ่นเลยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า Giant XL7 ขนจริงเป็นยังไงบ้างขอบคุณพี่ตึงมากครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่ ขนกันให้เห็นจริงๆเลยอันนี้ Giant นี่คือ Giant XL3 ขอบ15นะครับนี่ใช้จริงขนจริงบรรทุกจริงแล้วเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่า Giant XL7 จะได้แบบนี้หรือเปล่า โอ้รถแบบแนวลุยๆอย่างนี้ก็มีอ่ะ
อันนี้ไว้ทอยแตงเวลาลูกค้า
อ๋อเขาเรียกทอยแตงใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเอาออกไม่ได้
นี่ Giant XL3 ครับทุกคน นี่รองรับน้ำหนักได้วงละ2 ตัน 5เท่ากับ Giant XL7 นะยอดของก็ดีจริง
ส่วนมากที่นี่ก็จะใช้ ล้อเลนโซ่ส่วนมากเวลาระยะทางเวลาบางทีไปวิ่งกำแพงเพชรลงตลาดเนี่ย
ครับ
มันต้องทำเวลารถมันจะจอดบ่อยไม่ได้
อ๋อก็คือวิ่งยาวๆเลย
ใช่ครับ
แล้วของส่วนตัวพี่ปุ้ยเองวิ่งทีหนึ่งกี่กิโลพี่ไกลสุด
เนี่ยตอนนี้วิ่งอยู่300กว่าโล
300 กว่าโล
ใช่ครับถึง400เมืองกาญชลบุรี
ดูดิพี่เขาโยนรับแบบมืออาชีพกันเลยนะ
ใช่ครับอันนี้เขาขึ้นแตงกำลังไปส่งตลาดครับอันนี้หัวหน้าทีมขึ้น
สวัสดีครับหัวหน้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสภาพของมึงมาทำอะไรนี่ <laughs> อ๋อก็คือกองตามจุดต่างๆแล้วก็
ใช่ครับแล้วเขาก็ขึ้นตามเบอร์ครับว่าเขาจะขึ้นเบอร์อะไรอย่างคันนี้ขึ้นไปใต้ เขาก็จะหารถคิวมาขึ้น
ก็คือตอนเช้าเนี่ยตั้งแต่เช้ามากิจวัตรก็คือไล่เก็บแตง
ไล่ต่อ เขาจะมีคนหาคนเก็บพอได้จำนวนแล้วเขาก็มาขึ้นกันครับ
อ๋อ
เขาก็จะมีชุดขึ้นเขาต่างหาก
คือขนขึ้นเนี่ยคือใช้ชุดอีกชุดหนึ่งเลยอย่างเงี้ยแบบแบ่งเป็นคนๆไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเกรดไหนดีไม่ดีหรือแยกไปแล้ว
เขาแยกไว้แล้วครับ
อ๋อ วันนี้แบบได้ feel จริงๆอะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าไปบรรทุกแตงโมกันแล้วครับทุกคนแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการขนแตงโมขึ้นรถคันนี้ครับทุกคนระหว่างนี้ก็คือรอคันข้างหน้าขนเสร็จนะครับ มาเราอยู่กับผู้ใช้จริงอีกคนหนึ่งครับก็แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่ออาร์มครับผม
พี่อาร์มใช้ Giant มาเป็นไงบ้าง
โอเคครับพี่ดีครับ
ขนทีกี่ตัน
ทนทาน ทีละ5 ตันครับ
ที5 ตัน
สี่ตันถึง5 ตันครับ
ใช้ Giant มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ใช้ประมาณ2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าเจอปัญหาอะไรไหมครับ
คือตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีปัญหาเลยครับ
วิ่งไกลสุดจากไหนไปไหน
โอ้วิ่งไกลสุดก็จากเหนือลงใต้ครับประมาณ1,600 โลครับ
จอดพักบ่อยไหม
ก็มีพักบ้างแต่ว่ามันเป็นแล้วแต่ครับแล้วแต่เที่ยวครับ
ทำไมมี Giant ตั้ง3 วงเลยอะ
คือชอบในใจเอ็นไงก็เลยว่าไว้สำรองก็ใช้เอ็นครับ
และนี่ก็คือ Giant XL3 นะครับที่พี่เขาใช้อยู่เป็นเพลาลอยนะครับคือปกติส่วนใหญ่อะจะเห็นว่าเป็นล้ออะไหล่ทั่วไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยเอาล้อแม็กมาเป็นล้ออะไหล่ด้วยนี่และนี่ก็คือใช้งานจริงๆครับรองรับน้ำหนักได้วงละ2 ตัน 5ครับ2 วง 5 ตันครับ แล้วตอนนี้เราก็ขนกันได้ครึ่งทางนะครับเดี๋ยวใกล้จะเต็มลำแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าถึงไหนกันแล้วบ้าง อันนี้เหลือเยอะไหมพี่
ประมาณ2 ตันกว่าครับ
2 ตันกว่าๆตอนนี้ได้ประมาณกี่ตันละ
เกือบ2 ตัน
เกือบ2 ตันโหใช้คนงานกี่คนเนี่ย6 คนแป๊บเดียวเองนะไวมากอ่ะ1,000 ลูกได้ไหมพี่อย่างเงี้ย1,600 ลูกครับทุกคนนี่ดูดิตอนแรกอ่ะเห็นรถมันลอยๆใช่ไหมพอบรรทุกเข้าไปอ่ะรถมันจะกดเตี้ยลงมาอีกเนี่ยเราไปดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า เนี่ยทุกคนรถมันเริ่มย่อแล้วแต่ XL7 ก็เอาอยู่นะครับนี่โอ้โห เขาเรียกว่าตัวจริงสิ่งบรรทุกก็ Giant XL7 เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถคอกคันข้างหลังน้ำหนักเท่าไหร่นะครับมา6 ตัน 390ครับทุกคนรวมน้ำหนักรถประมาณ2 ตันเนาะหากลบไปจะเหลืออยู่ประมาณ4 ตัน 3ครับของจริง มาครับทุกคนหลังจากชั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปคันนี้อยู่ที่น้ำหนัก
4 ตัน 3ครับ
4 ตัน 3เอาอยู่ใช่ไหม
เอาอยู่ครับ
Giant XL7 ใส่สบาย
แน่นอน
โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องไปไหนต่อ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเดินทางกี่กิโลจากนี้ไป
260 โลครับ
คิดว่าจะจอดพักไหมครับอ๋อ
เพราะว่าอากาศอย่างนี้น่าจะยาวๆครับ ไม่ร้อนเกินไป
พี่ปุ้ยครับวันนี้นิวก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากนะครับที่แบบว่าพามาลุยสวนแตงโมสนุกสนุกแบบนี้ ขอบคุณนะครับหลอกนิวมาได้โอ้โห
ครับผม <laughs>
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
รถแตงโม รถทุกแตงโม100%ครับ
ครับ
เจอที่ไหนเรียกได้ครับ
นี่วันนี้นิวก็ขอบคุณพี่ปุ้ยอีกครั้งนึงครับขอบคุณคร
ครับผม ครับผัม
บสำหรับการรับประกันล้อ Giant นะครับโครงสร้าง10 ปี 42 ปีครับสำหรับวันนี้นิวก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันอีกที่ที่สวนไหนติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ